Gssspotted
เฮ้ยมันรู้ว่าพี่
เฮ้ย
เอ้ยไปอยู่ไปอยู่
มีไอ้นี่มันรู้ลึก
น้องพีน้องพีช่วยพี่หน่อยน้องพี
มันฆาตกรใจเหี้ยม
ไม่ช่วยได้ไหมครับ
50% 50%
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะเป็นยังไงกันบ้างแข็งแรงดีหรือไม่ ผมสบายดี โซะเมื่อไหร่ละไอเหี้ย เจ็บคอมากครับ เสียงก็เลยจะเปลี่ยนหน่อยๆลักษณะเสียงตอนนี้จะคล้ายผู้หญิงนิดนึง แต่ไม่ใช่นะครับยังเป็นผมคนเดิม ช่วงนี้เราไม่ค่อยเจอกันเนอะ stream นอกสถานที่เยอะ เดือนนี้คือผม stream ที่ช่องแค่วันละชั่วโมง 2 ชั่วโมงเอง อย่างมากก็3 ชั่วโมง เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ โดยเฉพาะคนซับด้วยยิ่งรู้สึกห่างเหิน แต่ไม่ใช่ว่าเหงาหรืออะไรหรอกนะ บ้ากะ
55,555,000,5.
55555 เดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์ให้ฟังก่อนละกัน คือช่วงนี้ใช้เสียงเยอะแล้วก็ออกนอกสถานที่บ่อยเวลานอนมันปรับเปลี่ยนคือนอนพอนะแต่เวลานอนไม่ ตรงกันใน
Happy birthday crew plung high court tak y y nan hum hum, eyes.
แต่ละวัน แล้วทีนี้เราเล่นฟอลกายกันใช่ไหม แล้วยัง roleplay เป็นพี่เอกอีก
Heart spotted.
แล้วภาคเมื่อวานก็เลยเป็นจุดตัดเลย แตกพ่าย ไอสัตว์ คือตื่นมาเสียงหายเลย แหบแห้ง แบบซาฮารา ก็เลยขอเขาหยุดพากย์แล้วก็ไปหาหมอ หมอก็บอกว่า ไอสัตว์ คือคุณหมอเนี่ยเขาดูช่องอยู่เป็นคุณหมอประจำตัว ผมเข้าโรงพยาบาลอยู่ที่เดียว
Naughty neck right?
โรงพยาบาลศรีธัญญา
55.
เฮ้ย โรงพยาบาล ไม่บอกละกัน คือก็ไปแล้วหมอเขาก็เดาอาการได้เลย เอาไฟฉายส่องคอไป แต่ผมบอกว่า หมอครับนั่นคอล่าง แฮ่ เอาจริงๆล่ะ คือไปหมอเขาก็ตรวจคอก็คือคอเป็นแผลนะล่ะคออักเสบแต่ทีนี้ที่แย่เลยคือเป็นภูมิแพ้กำเริบ ที่รู้เพราะผมตรวจโพรงจมูกด้วยผมถามหมอ เขาเรื่องเลือดกำเดาไหลติดติดกันมา5
Exclamation mark.
วันแล้ว ตอนแรกกลัวเป็นความดันแบบคุณพ่อ แต่คุณหมอบอกว่าลักษณะดูจะเป็นภูมิแพ้กำเริบมากกว่า เพราะหมอเขาก็จำได้ว่าเราเคยเป็นภูมิแพ้ฝุ่นตอนเด็ก แต่ผมบอกว่านั่นตอนเด็กนะครับหมอ ตอนนี้ผมโตแล้วนะ หมอก็เลยบอกว่าโตขึ้นเยอะแล้วสินะไทจิ ผมบอกหมอว่าอย่าตลกเยอะครับหมอเดี๋ยวหมัด หมอหยอก หมอบอกว่าตะกี้ดูผลตรวจคือไม่เป็นความดันแน่นอน แล้วเลยเช็คโพรงจมูกก็เห็นว่าโพรงจมูกบวมและแดง ขอบคุณซับทุกคนด้วยนะครับให้พิมพ์ชื่อหมดไม่ไหวจริงนิ้วกูจะล็อกแล้วครับ ลองดูนิ้วไหม ก็ถามไถ่หลักครับเรื่องที่นอนเรื่องการกินทั่วไป ก็ได้ความว่านอกจากการใช้เสียงเยอะ ก็คือเรานอนหลายที่คือเหมือนตอนเขาอธิบายผมก็ฟังไม่หมดหรอกประมาณว่าร่างกายคนเรามันจะปรับเปลี่ยนเยอะ และเปราะบางตอนนอนการย้ายที่นอนบ่อยๆสภาวะฝุ่นไม่เหมือนกัน จะกระตุ้นอาการภูมิแพ้ฝุ่นได้ เลยทำให้คอหนักเลยพอเป็นภูมิแพ้ฝุ่นฝุ่นมันลงคออะไรเถือกเถือกนี้แล้วมันแบบอักเสบหนักพอได้เลย หมอเขาก็ถามว่าเอาไงต้องใช้คออีกทั้งเดือนถ้าจะหายจริงๆต้องพัก
555.
3-5 วันแต่มีหลักสูตรเร่งรัดคือไปฉีดยาแล้วก็พ่นควัน ผมก็เลยไปฉีดยา แล้วก็พ่นควัน ตาแดงเลยตอนออกมา ของเขาดีครับ เป็นยาลดอักเสบกับพ่นควันเคลือบคอ แล้วก็ได้ยามาประมาณ 8 เม็ด แม่งมียาอันนึง ใหญ่เท่านี้ อยู่ในถุง มองไม่เห็น สาธุก็ยาวไปครับกินทั้งยาแล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับไปพ่นควันอีกทีวันอังคาร น่าจะเริ่มพูดได้วันจันทร์นะ หมอก็บอกว่าถ้าต้องสตรีมจริงๆพูดแบบกระซิบก็ได้ ผมบอกว่ากระซิบทีไรคนหายหมด หมอบอกว่าหมอก็ไม่ดูเหมือนกัน ไอสัตว์ ก็เลยคิดว่าภาษามือแม่งเลยละกัน
Strepsils has become your sponsor.
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ป่วยทั้งทีก็ต้องได้อะไรติดไม้ติดมือสักหน่อย พวกคุณทุกคนอาจต้องมาเรียนกับผม จริงๆผมอยากเรียนภาษามือตั้งนานแล้วนะ ผมเห็นคนใช้ภาษามือกันบนรถไฟฟ้าบ่อยมาก เห็นทีไรก็อดคิดไม่ได้ว่า เขานินทาเราอยู่ปะวะ ต้องรู้ให้ได้ แต่ก่อนเรียนเดี๋ยวอาจนั่งคุยกับทุกๆคนก่อนนะครับในวันนี้ เพราะตอนนี้ก็ 27 นาทีแล้วมัวแต่พูดเรื่องของตัวเองไม่ได้ฟังเสียงน้องสาวเลย ไม่ใช่ว่าคิดถึงหรืออะไรนะ
Barker.
ยาอาอาอากะ บอใบไม้ไอสัตว์
Tilda.
สิริอ่านเป็นนายยักษ์ สิริอ่านเป็นยอ ยักษ์
Coparson who.
ในยักษ์เหี้ยไรวะ ผมเตรียมเพลงมาเผื่อซึ้งด้วย คือมีแอปเพลงที่รองให้มาตั้งนานแล้ว ไม่ได้ใช้สักที แล้วไปนั่งฟังเมื่อกี้เลือกเพลงอยู่นานเลย ได้เพลงหนึ่งมาเหมาะมากจะเป็นเพลงกิจกรรมร่วมกัน
Siri equals unmute handstand.
ละลายพฤติกรรมจะได้ทำให้ความห่างเหินในเดือนนี้หายไป
300.
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน ปิดติด หัวเราะยังเจ็บคอเลยไอ้เปรต เอาใหม่ อ้าวไอสัตว์ จบเพลง นี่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  เพลงโลกสวย น่ารักเนอะ
Clapping hands, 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 happy cat face.
แบบฟีลดิสนีย์ จะได้มีความสุขไง เจ้าชายกำลังจะมาเหรอ ไม่ได้แล้วฉันต้องแต่งตัว ลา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  เจ้านกน้อย พ่อตายหรือยังจ้ะ บายบายนะ
Mamma mia.
French cuisine.
Spaghetti. Berg.
Ce pain est délicieux. Sucre et sel. J'adore la cuisine française. Ton père est-il encore mort?
นั่งหาเพลงอยู่เกือบชั่วโมงอะ กลับมาจากโรงพยาบาลกินข้าวลืมกินยาสรรหาแต่เพลง
Chocolate dueok.
อาเธอร์อยู่ไหนกันนะ ทุกคนพอจะบอกได้หรือเปล่า เหมือนกระเป๋าของฉันจะหายไป กระเป๋าอยู่ไหนกันนะ เปลี่ยน ผ้าขาวม้าดีกว่า เหมือนผ้าขาวม้าของฉันจะหายไปนะ ผ้าขาวม้าหายไปไหนทุกคนช่วยชี้หน่อยสิ หายไม่เจอเลย ทุกคนช่วยกันชี้หน่อย ไอสัตว์เพลงจบ กูเปิดใหม่ หลังขวาเหรอ ขวาเราหรือขวาเธอกันนะ ชี้ให้ชัดกว่านี้หน่อยสิ เจอแล้วล่ะ ขอบคุณนะทุกๆคน ใจเย็นอย่าเพิ่ง กำหมัด
Exclamation mark.
รายการเด็กไงจำไม่ได้เหรอ
555,555.
ปรับมูดดราม่าแป๊บ คือเห็นผมร่าเริงอย่างนี้ได้เนี่ย ผมร่าเริงได้เพราะทุกๆคนนะ อาจดูเหมือนการแสดง แต่ผมก็แสดงจริงๆ ไอสัตว์ ขอโทษ หยอก แต่ผมมีแรงได้เพราะทุกๆคนจริงๆ เมื่อวานผมเครียดมาก ที่ไม่ออก แต่นั่นไม่ใช่สาเหตุหลัก จริงๆผมรู้สึกแย่จริงๆ เพราะช่วงนี้รู้สึกทำไม่ได้อย่างที่ตัวเองต้องการ ผมรู้สึกว่าที่ Gssspot มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ผมขาดไม่ได้ ส่วนหนึ่งคือการได้รับรู้ว่าคนที่ดูอยู่ทุกวันก็ยังแข็งแรงอยู่ เวลาเห็นหน้ากันในไลฟ์ผมอาจแค่ทักทายเฉยๆ แต่ผมจำได้นะครับส่วนใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับการกลับมาครอบครัว แล้วยังเห็นทุกๆคนอยู่กันในช่วงอาหารเย็น การที่เดือนนี้ผมมาไลฟ์ ได้ไม่ตามที่ตัวเอง
Wanna cry, greater than omega less than apostrophe.
หวังเลยทำให้ดาวนิดหน่อย มันมีหลายอย่างนะ นอกจากงานที่ถมกันมาคือผมรับงานเพิ่มด้วยในช่วงนี้ ทั้งที่จริงๆตั้งใจว่าจะเอาไลฟ์เป็นหลักและจะไม่หางานมาทับไลฟ์ แต่มันก็หลายอย่างละ พิมพ์ได้ไม่หมดหรอก อยากให้รู้ไว้ว่าผมเป็นห่วงคนในช่องเสมอยิ่งตัวเองป่วยๆผมจะชอบคิดว่าคนอื่นๆจะป่วยแบบที่เราเป็นหรือเปล่า แล้วมีใครที่ป่วยและรอดูเราอยู่ หรืออยากหายป่วยเพื่อมาดูเรา
You so good bro, wanna hug?
คืออยากให้รู้ไว้อีกอย่างว่า ผมใช้เวลาเขียนบทพูดนี้นานมาก กะว่าจะเอาไปสอบเข้าการแสดง เอกการละคร หยอกหยอก เขียนสดคิดสดแต่จำไว้เสมอว่าที่ Gspot เราไม่อยากให้คุณเครียด มาที่นี่ก็อยากให้ยิ้มเสมอ เพราะรอยยิ้มของคุณคือความสุขของเรา เหมาะจะใช้เป็นสโลแกนขายประกันปะ อย่าเพิ่งเป็นไบโพล่ากันนะ โลโก้ขึ้น ตอนเพลงจบตะกี้หน้ามีโลโก้ขึ้น อาเธอร์ประกันภัยไม่มีใครห่วงคุณเท่าตัวคุณเองผมไม่ห่วงคุณหรอกไม่ใช่แป้นบาส หยอกให้ขำ รักไงจำไม่ได้เหรอ อุยคิคิ กลัวว่าจะเหงา หมายถึงแชท หมายถึงกูเนี่ย คิดถึงครับคิดถึงมากจริงๆแล้วคือไม่ใช่อะไรนะวันที่ 20 คือผมก็ไปเป็นผู้ดำเนินรายการต่อ ยาวถึงวันที่ 31 เลย ก็เลยแบบอยากหาเวลามาเจอกันมาก แต่แม่งไม่มีจริงๆแบบน้อยมาก ผมกลัวจริงๆว่าช่วงเวลาที่ห่างกันไกลจะทำให้ใจเราห่างกันเกิน ไม่อยากห่างกันเกิน ไม่อยากฟังมึงอะลุง รู้นะว่าคิดอยู่ แต่ต้องฟัง ไอสัตว์ ก็นั่นล่ะครับ เรื่องราว เจ็บใจคนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองแปรให้มันวอดวาย ไปนอนละนะ ฝันดีนะครับทุกๆคน รักเสมอ อันนี้ไม่ได้กวนตีน แค่อยากเอานิ้วไปกวนใจ ซารังเฮ ฝันดีจ้ะ